กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี นายปัญจพล จันทา นายปัญจพล จันทา ขอเสนอตัวรับใช้เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง เข้าคูหากาเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด แล้วท่านจะได้คนรุ่นใหม่เข้ามาพัฒนาถิ่นกำเนิดเกิดที่นี่ โตที่นี่ อยากเห็นบ้านเมืองเจริญก้าวหน้า ซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรงไปตรงมา เป็นกันเองกับพ่อแม่พี่น้อง พบง่ายใช้คล่องคนติดดิน โปรดเลือกนายปัญจพล จันทา นายปัญจพล จันทา เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาที่มุ่งมั่นพัฒนาให้เทศบาลตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ควบคู่การดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน บริหารงานด้วยการมีส่วนร่วมโปร่งใสตรวจสอบได้โปรดเลือก นายปัญจพล จันทา นายปัญจพล จันทา เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง เข้าคูหากาเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
และมาแลดูกันว่าท่านผู้แทนเขาจะเฮ็ดหยัง และมาแลดูกันว่าท่านผู้แทนเขาจะสู้หยัง อย่างคำคุยคำหาเสียงเฮามาคอยดูว่าเขาจะเบี่ยงบายไหม ยุบหนอพองหนอเมืองไทยเฮาเลือกแบบไหนเฮาก็จะได้แบบนั้น
นายปัญจพล จันทา นายปัญจพล จันทา ขอเสนอตัวรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาว เทศบาลตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง พร้อมพัฒนาให้ยั่งยืน รู้ปัญหา รู้พื้นที่ รู้ความต้องการของพ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง การศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี การกีฬา สิ่งสาธารณูปโภค ถนน ไฟฟ้า น้ำประปา สุขภาพอนามัยของพ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลหนองม่วง ความเป็นอยู่ที่ดี โปรดเลือกนายปัญจพล จันทา นายปัญจพล จันทา เข้าคูหากาเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
แม้นสมหวังเหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกัน รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ